สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 official นะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับรถแห่ คันใหม่นะครับ 12 ล้อของไทรถแห่นะครับ นี่ตอนนี้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนานเลยนะครับผมโอ้โหนี่ผมหลับตลอดทางพี่น้องเพิ่งตื่น <laughs> นะครับนี่ รถแห่ 12 ล้อนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะมาทำคลิปยาวๆให้ชมแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายหมอรำแล้วนะครับผม เพราะว่าหลังจากที่ ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับพี่น้อง หลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน เดี๋ยวลองไปดู 12 ล้อกันดีกว่านะครับผม นี่ของรถแห่ไทรถแห่นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ คันนี้ใช้เวลานานไหมนะครับ แล้วช่าง เป็นอู่ที่ไหนนะครับ ผมต้องตกใจนะครับ เพราะว่า เป็นช่างที่ทำกันเองนะครับ ช่างที่อยู่แถว สุวรรณภูมินะครับผม ร้อยเอ็ดนะครับผมจอเจริญการช่างนะครับผมช่างโจ้ นะครับผมช่างโจนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า ออกมา ชื่นใจผมไหมนะครับสำหรับผมนะครับ ชอบมากนะครับ งานช่างฝีมือดีนะครับ ปกติเขาจะทำอู่บัสกันนะครับ แต่ว่านี่จะเป็น ช่างนะครับ แบบ บ้านๆนะครับ แต่ว่าฝีมือดีจริง ๆนะครับ แล้วก็ จึงต้องบอกก่อนนะครับหนึ่งราคาไม่แรงเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นอู่บัสนี่คือแบบแพง2เท่าเลยนะครับ2เท่า3เท่าเลย นะครับ แต่นี่ถือว่า ราคาพอดีนะครับ ไม่แรงไป นะครับ ราคาดีเลยนะครับ แล้วก็ฝีมือโอเคนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมพี่น้องเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่ครับ เป็นไง สวยป่ะพี่น้อง เป็นไฮดรอลิกหมดเลยนะครับ12ล้อ นี่ครับ ตอนนี้เราถ่ายไปแล้วนะครับ วันที่รับรถนะครับ ตอนนี้เรามาดู พี่น้อง ไงครับ เป็นไฮดรอลิกนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดออกกันพี่น้อง ถูกใจผมมากนะครับ ผมถือว่า แบบโอเคเลยนะครับ รถผมเป็นกิก้านะครับ ผม12ล้อได้พี่น้อง เป็นไง ปาดฝีมือไม่ธรรมดานะครับ ต้องใส่กระจกตรงนี้อีก จอเจริญการช่างนะพี่น้องใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยว ผมลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ ผมชอบถูกใจมากนะครับ เพราะว่านี่แหละพี่น้องหนึ่งอุดหนุนกันด้วยนะครับ ฝีมือนะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ผม ฝีมือช่าง นะครับ เดี๋ยวจะได้ถามสัมภาษณ์เจ้าตัวนะครับ นี่เดี๋ยวถามน้าเสมน้าเสมเป็นไงครับ มีคนขับรถ เป็นไง โอเคไหม
โอเค
ถือว่า
สำหรับ
สำหรับช่าง
ช่างระดับ
แบบ
บ้านกับฝีมือไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เพราะว่าแบบเก็บงานดีเนาะ
เครื่องมือ
เครื่องมือ
ไม่ถึง
ไม่ถึงแต่ว่าทำได้ขนาดนี้แต่ว่าแบบโอ้
<laughs> แต่ ใช่ ก็ได้เลย
ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็หนึ่งโอ้มันแตกต่างเยอะเนาะทั้งราคาทั้งอะไรเนาะนะเสมเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็แต่ว่ายอมรับฝีมือก็ถูกใจพอสมควรเลยเดินไฟเดินอะไรโอเคไหม
โอเคเก็บงานละเอียด
เก็บงาน
เนียนดี
เนียนดี
เก็บงานละเอียดดี
สุดยอดแล้วเราก็เอาไปโป๊ะสีอีกเนาะที่โคราชนะครับเดี๋ยวจะได้เอาไปที่โคราช
ใช่
แต่ว่าเป็นไฮดรอลิกอยากเปิดแล้วนี่พ่อมาด้วยเป็นไงพ่อ ใช้ได้เนาะงานแบบโอ้โห งานเหมือนอู่บัสเลยอะ
มันมียางตรงไหนครับ
เป็นไงพี่ชา โอเคไหม
ใช่โอเค
ยอดนะครับ เหลือเก็บอีกนะครับวันนี้
ใส่ล้วงขา
เราต้องเร่งให้ทันวันที่ 18 มกราโอ้ยเป็นงานแรกเนาะ
มันจะดี
ลองสไลด์
ยังจะเดินทางกลับนะครับ เด้อลูกรัก มันหมานมันหมาน ไปกลับบ้านเฮาเด้อกลา
ไม่ได้ใช้มอเตอร์
สุดยอดนะครับสุดยอด เดี๋ยวจะได้ลองเปิดไฮดรอลิกให้ดูพี่น้อง รอช่างมาก่อน นะครับ สุดยอดครับผมถูกใจนะครับถูกใจ นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับเราลองดูฝั่งนี้ นี่ สุดยอด ยาวฟุยเลยพี่น้องเพราะว่าตอนแรก6คันเก่ามัน6ล้อเนาะ ครับพอทำคันใหม่ขึ้นมาแบบโหเพิ่มมา12ล้อเลยนะครับ เนี่ย
ไม่ใส่มอเตอร์มีหลักได้อยู่ ประตูฉุกเฉินไง เอามอเตอร์วัดเอกใส่ได้อยู่ แต่ว่ามัน
ได้เฉินเวลาแห่ไหม เดี๋ยวรอไฮดรอลิกแป๊บนึง
ได้ย้ายนี่ไหม ย้ายไม่ได้ น่าจะติดไว้ มันติดมันติดค้างเลย รีบร้อนกันเลย รีบร้อน
อันนี้เป็นประตูที่แบบว่าเวลาแห่พี่น้องเนี่ย ก็จะแบบว่า มันเปิดได้นะครับ ออปชั่นต่างๆนะครับ เกษมช่วยดีไซน์ออกมานะครับ เพื่อ รับการใช้งานนะครับ หมุนท้ายได้นะครับ ตรงนู้นหมุนท้ายได้ แล้วก็เปิดเวทีใหญ่เลย กว้างนะครับ กว้างเวทีสไลด์ออกมาได้นะครับผม
เห็นรอยรีโมทสามารถสไลด์ไปที
โอเคเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวรอชมนะครับไฮดรอลิกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไฮโจสวัสดีครับปาด สุดยอดสุดยอดครับ <laughs> เดี๋ยวอยากให้เปิดลองไฮดรอลิกให้ดูหน่อยนะครับ
ได้ครับ
จอเจริญการช่างนะครับ โอ้มีรีโมทด้วย
ครับ อันนี้จะเป็นของชุดอันนี้ครับ
ครับผม
นี่
นี่ข้างหน้าด้วยข้างหน้า ยังไม่ทันเห็นเลยบอกแจ๋วแล้วโอ้ย <laughs> นี่เปิดหน้าด้วยครับ รับจบไหมนะครับ เนี่ยเสียเลยนี่กิ่งไม้ <laughs> เปิดหน้าครับ
ถ้าทำสีเสร็จเลยกลับบ้านเนาะเดี๋ยวไปเลย
ลอง มาแล้ว
แบบรถจีน ความสูงเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่
ความสูงอยู่ที่ น่าจะอยู่ประมาณ4 เมตรพอดีแหละครับ
4 เมตรพอดีใช่ไหม
ป่า
ถ้าช่วงนี้น่าจะประมาณไม่ถึง4 เมตรนะแต่ว่าช่วงหลังน่าจะ
ช่วงหลัง4 เมตรใช่ไหม กำลังดี เอาง่ายๆเลย4 เมตร
เอ๊ะนะครับ
ถ้าเรียกว่า 4 เมตรดีสุดกว่า
เนี่ย ยอด พิชาเฮ้ยพิชาขยับมาเลย นะครับไปทีสไลด์พี่น้อง พอดีอันนี้ยื่นออกมาใส่ไฟพอดีเป๊ะ
สบาย
ให้พี่ชายลองมาดิ
ตายืนดิ
ให้ติ๊บให้ติ๊บ
ขอบคุณครับ
เออไม่มีตังค์ให้ดอก
มึงจะยึดจนจะจับมือนักร้องได้ยังไง
แข็ง
นี่ แข็งไหม เออเนี่ย เป็นไงล่ะต้องลองแบบนี้
กำลัง มีติ๊บก็รอได้อยู่
ได้ไหม
แข็งมันไม่ครบ
เนาะมันไม่โยกเยก
โอ้จริงด้วย
แน่นหนา
ปกติทำกันมันจะกัก
มันออกมาเยอะดันเนาะเพราะว่าถ้าออกยาวกว่านี้ใหญ่กว่านี้มันจะอันนี้คนเต้นให้อยู่
นี่เม็ดไม่น้อย
นี่ผมว่าพอดีอยู่
มันจะต้องให้รุ่นคุมแล้วลุกแล้วมันจะ เล่นอยู่ได้
เอ้ยรถไหม
ไม่โดน
ตู้หมุนนะครับ
มันจะต้องไม่ให้ยาวเกินตัวนี้ เพราะว่า
ได้บังแดดบังอะไร
สุดยอดสุดยอด ไฮดรอลิกทั้งหมดพี่น้อง เปิดครบเซต ยังไงเจ๋วไหมไม่ต้องใช้คนยกแล้ว <laughs> ครับสุดยอดน้องนี่ หมุนท้ายหมุนดาก โอ้ยอย่างยาว
ไม่ได้ทำช่องเหยียบ
โอเคครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปฝาก อูก่อน
นี่4-5นะครับ
เพราะว่าอยู่ในสูตร
เดี๋ยวฝากอูหน่อยช่าง
ครับอูจอเจริญการช่างร้อยเอ็ดครับ
ครับผมช่างโจ
ช่างโจครับ
ช่างโจครับผมโอเคอยู่สุวรรณภูมิเนาะ
อยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองอ๋อ
ครับ
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe นะครับนี่ไว้ติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ